อ้าวพุทธพจน์ วันที่6 มิย66กดเบิ่งแล้วเราขึ้นมาพอดีพอดี สังขาราปรมาทุกขาวะ จะเป็นถือแข้งเนาะ สังขาราปรมาทุกขามันไม่ใช่อ้วนเนาะ ได้ยินบ่เนาะผู้เฒ่าได้ยินอยู่เนาะ เนาะแม่ใหญ่ไว้แม่ใหญ่เตียน เบิ่งผู้ใดรถเฒ่าไป เฒ่าไป มันเป็นทุกข์ผู้ใดก็ดีทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ ซึ่งแปลออกมาแล้วว่าสังขารเป็นทุกข์อย่างยิ่ง สังขารภายนอกเนี่ยก็โอ้ยจะเป็นโพยจะเป็นโพย เบิ่งหลวงตาบอกมันฟังแน่ เมื่อก่อนเนี่ยก็ตาแห้ง อ่านหนังสือบ่ได้ ก็เลยไปหยอดตาผักคุณแน่ อันนี้สังขารเป็นแนวนั้น เมื่อวานนี่มานั่งปราบลงบ่ได้โดนแวบๆขึ้นมามองหัวใจนี่ได้ไปพักอีก อันนี้ฝืนบ่ได้เนี่ยกันฝืนแล้วเป็นเรื่องใหญ่หลด แต่ว่าการดูแลมันก็พออยู่อย่างนี้นะ อันนี้ว่าสังขารภายนอก ตาหูจมูก แมนบัด ร่างกายของเฮาทั้งเบิดนี่แหละ เป็นสังขาร และนอกจากนั้นเฮือนซ่านบ้านซองนี่โรงครัวนี่ก็แมน โบสถ์ก็แมนวิหารก็แมนอิหยังก็แมนเบิดสังขารภายนอก มันมีสภาวะคือเสื่อมและสิ้นไป เป็นทุกข์จนผุจนพัง เห็นบ่ คันเฮือนเฮาเนี่ยก็บางคนก็อาจจะ ได้มั่งเฮ็ดใหม่แล้ว เฮือนก็ดี แต่พ่อแม่เพิ่นสร้างไว้บัดนี้ลูกเต้าก็มาเฮ็ดใหม่เพราะมันผุมันพัง อันนี้คือความเสื่อม ของสังขารนี่เป็นแนวนั้น บัดนี้บอกเข้ามาหาตาของเฮา แต่ก่อนก็บ่ได้ใส่แว่นอยู่ไปอยู่มาก็ได้ใส่แว่นตา มันเสื่อม เห็นบ่ หูแต่ก่อนก็ได้ยินดีอยู่ไปอยู่มาโลดหูตึง ข้าน้อยบ่ค่อยได้ยินเพิ่นว่า สังขาราปรมาทุกขาเป็นแนวนั้น บัดนี้แข้งขาที่เคยแล่น แล่นก็บ่ได้บัดนี้ เห็นบ่ หนักเข่าก็หายเคยย่างย่างก็บ่ได้ ได้แต่นั่งอย่างเดียว นั่งไปนั่งมานั่งบ่ได้อีกมีแต่นอนอย่างเดียว เห็นบ่ นอนไปนอนมาโลด นอนก็บ่ได้บัดนี้รถเบิดเลยยังวะ เพิ่นเอิ้นว่าตาย เห็นบ่ เป็นทุกข์จนตายพุ่นเด้ จังสินะ อันนี้เราพูดสังขารภายนอก เฮาเบิ่งหยังต่างๆก็สร้างเป็นคือกันเบิด คันเบิ่งมันง่ายๆก็เบิ่งดอกไม้ เฮาบูชามื้อใดมาฮอดก็มาเบิ่ง จากนั้นก็เหี่ยวไป เหี่ยวไปเหี่ยวไป บัดนี้เหี่ยวเข้าแล้วก็บัดนี้เอาไปใส่บัดนี้พูดแล้วเอาไปเฮ็ดปุ๋ยบัดนี้ เห็นบ่ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าธรรมชาติ บัดนี้มาเว้าถึงสังขารภายในบัดนี้ สังขาราปรมาทุกขา สิ่งที่ปรุงแต่งจิตนั้นเรียกว่าสังขาร สังขารภายในอยู่ในนี่ คันผู้ใดบ่ดูแลจิต ปล่อยให้จิต มันคิด มันปรุงมันแต่ง อันนี้ก็จะก่อให้เกิดความทุกข์อย่างมหันต์ เกิดโรคเครียด เห็นไหม ถ้าหนักเข้าหนักเข้าจริงๆก็เป็นบ้าซะเลย นี่สังขารภายในด้วยนี่ คิดอีหยังออกมาก็เว้าอันนั้นคิดอีหยังออกมาก็เว้าอันนั้น คิดเรื่อง ใดก็สร้างก็เว้าเรื่องหันออกมาอย่างที่บางคน มันบ้าบ้าบ่บ่อีหลีปานนั้น เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดขึ้นมาเราจะทำอย่างไร พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ ให้เราดูแล สังขารภายนอก ก็ให้รู้ตามสัจธรรม คือความจริงของมันมันเป็นของมันเอง เมื่อมันเป็นของมันเองจะไปวุ่นวายกับมันทำไม จะเป็นทุกข์กับมันทำไม หน้าที่ของเราก็คือดูแล ตามเหตุตามปัจจัยนั้น เมื่อมันเสื่อมไป เสื่อมไปเราก็ดูเอาความจริงนั้น มาฝึกฝนอบรมจิต พยายามอบรมจิตอย่าให้จิตเป็นทุกข์เพราะสังขารเสื่อม พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ให้เราฝึกฝนอบรมจิต อย่าให้เป็นทุกข์เพราะสังขารเสื่อม แม้มันจะเสื่อมไป เสื่อมไปก็ ทำความรู้ทำความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งว่า ธรรมดา เห็นไหม ผู้ใดมีธรรมคุ้มครองจิต สังขารมันจะเสื่อมขนาดไหนแต่จิตสงบเย็น ไม่ได้เป็นทุกข์ ถามว่าพระอรหันต์เจ้าพระองค์แก่ไหมร่างกายนั้นแก่ แต่จิตสงบ ร่างกายนั้นเจ็บป่วยแต่จิตก็สงบ ไม่ได้เป็นทุกข์เพราะสังขารนั้นแม้แต่นิดเลย อันนี้คือการฝึกฝนอบรมจิตเป็นอย่างนั้น ส่วนสังขารภายใน ก็เหมือนกัน มันเป็นธรรมชาติมันเป็นเองของมัน เราจะบังคับบัญชาให้สังขารภายใน คือการปรุงแต่งจิต ไม่ให้มันเกิดขึ้น ห้ามไม่ได้ บังคับบัญชาไม่ได้ เพราะมันไม่เป็นไปตามความปรารถนาของใครทั้งโลก มันเป็นเองของมัน แต่สมเด็จพ่อแสดงไว้ ให้รู้ความจริงของสังขารภายใน มันเป็นอย่างไร ความจริงมันเป็นอย่างไร เมื่อมันคิดอะไรก็ตาม ให้เอาสติกำหนดลงตรงที่ต้นจิตคือหัวใจ ใต้ราวนมข้างซ้าย ตรงหัวใจเต้นตุบๆกำหนดสำเนียกรู้ ว่ามันเป็นเองของมัน มันคิดแล้วมันก็ดับคิดปุ๊บก็ดับปั๊บคิดปุ๊บก็ดับปั๊บคิดปุ๊บก็ดับปั๊บเหมือนเม็ดฝน ที่ตกลงมาแต่ละครั้งแต่ละเม็ด พอตกถึงพื้นก็ซึมไปตามเหตุนั้น ซึ่งไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งบังคับบัญชา ให้ฝนเป็นไปตามความปรารถนาได้ไม่มีเลย แดดมันจะออก คนเราทั้งโลกจะเป็นใครทั้งโลก ไม่มีสิทธิ์ จะไปบังคับบัญชาให้แดดเป็นไปตามความปรารถนาได้ไม่มี ความร้อนความหนาว อันนี้ก็ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งมีสิทธิ์ ที่จะบังคับให้ความร้อนเป็นไปตามความปรารถนาได้ บังคับบัญชาให้ความหนาวเป็นไปตามความปรารถนาได้ไม่มีเลย แต่คนมีปัญญาป้องกันได้เท่านั้นเอง ไม่มีสิทธิ์ แต่คนมีปัญญาเขาป้องกัน สมมติกลัวมันร้อนทำยังไงก็มุงหลังคาซะก่อนประการแรก ถ้ามันอบอ้าวมากก็ใส่ฝ้าใส่เพดาน ถ้ามันยังร้อนอยู่ก็ใช้พัดลมใช้แอร์ ปลูกต้นไม้ให้มันมากขึ้น บรรเทาได้ แต่ห้ามไม่ได้ เห็นไหม ร่างกายของเรานี้ มันเกิดจากดินจากน้ำจากลมจากไฟ ธรรมชาติภายนอก อย่างไร ธรรมชาติภายในคือ ร่างกายของเราก็เหมือนกันฉะนั้นไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งมีสิทธิ์ ไม่มีเลย สังขารภายในจะห้ามไม่ให้มันคิดอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆก็ห้ามไม่ได้ เมื่อห้ามไม่ได้สมเด็จพ่อ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงรู้ทรงเข้าใจ แล้วก็พ้นทุกข์ ทั้งหลายทั้งปวงหมดสิ้นแล้ว จึงแสดงธรรมะเอาไว้ ให้บุคคลผู้มีบุญต้องบุคคลผู้มีบุญนะ ได้รู้ได้ทราบได้เข้าใจ ว่ามันเป็นของมันเองอยู่อย่างนี้ ไปวุ่นวายกับมันทำไม คิดก็คิดหนอดับไหมคิดหนอดับไหม ถ้าเห็นมันเกิดปุ๊บดับปั๊บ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 เท่านั้นเอง ครูบาอาจารย์พระสงฆ์เณรญาติโยมทั้งหลาย ตัณหาก็ไม่เกิดเมื่อตัณหาไม่เกิดอุปาทานก็ไม่เกิด จิตมันก็เลยเย็นสงบอยู่ ผู้รู้เป็นอย่างนั้น ไม่หลงยินดีไม่หลงยินร้าย คิดอะไรก็เกิดดับ ถ้ามันคิดเรื่องไม่ดีมันก็เกิดดับ คิดเรื่องดีมันก็เกิดดับสิ่งใดไม่ดีก็เอาทิ้ง คนมีปัญญาเป็นอย่างนั้น เหมือนมือเปื้อนก็ล้างเอาความเปื้อนออกจากมือมือไม่ใช่ความเปื้อนความเปื้อนไม่ใช่มือ ขออภัยเดินไปเหยียบขี้อุจจาระ คนมีปัญญาเขาไม่ได้วุ่นวายอะไรพอรู้ว่าเหยียบขี้ก็เหยียบขี้หนอ ขวาหนอซ้ายหนอเช็ดขี้หนอเช็ดขี้หนอแล้วก็ล้างขี้ออกหนอล้างขี้ออกจากเท้าหนอ ล้างขี้ออกจากเท้าหนอด้วยน้ำสะอาด เห็นไหมคนมีปัญญานะ แล้วก็น้ำยาหรือสบู่อะไรต่างๆฟอกซะอย่างดีแล้วก็ล้างออก ขี้ออกหมดแล้วเท้าก็สะอาด เพราะขี้ไม่ใช่เท้าเท้าไม่ใช่ขี้วุ่นวายทำไม คนมีปัญญาเขาไม่ได้วุ่นวายอะไร โลกมันจะหมุนไปทางไหนหมุนไปทางใดก็ตามว่างั้นเถอะ รู้ตามความเป็นจริงนั้นๆใครพูดดี ทำดี ก็รู้ว่าเขาพูดดีเขาทำดีพูดถูกทำถูกสาธุ ถ้าบางคนพูดไม่ดี ทำยังไม่ดีก็รู้ว่าเขาทำผิดพูดผิด เราก็เมตตาสงสาร ถ้ามีโอกาสบอกก็ค่อยบอกค่อยเตือน โดยไม่ได้หงุดหงิดไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้เครียดให้ใคร สังขาร ทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นมันมีความดับไปเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้น ไม่วุ่นวายใดๆทั้งสิ้นจนวาระสุดท้ายของชีวิตคือตาย เสื่อมจนวาระสุดท้ายคือตายขนาดตายแล้วยังเสื่อมต่ออีก เน่าเหม็นไปตามลำดับ เหลือแต่กระดูก เมื่อกระดูกอยู่ไปนานไปนานไปก็ค่อยเสื่อมไปเสื่อมไปกลายเป็นดินสมดสิ้น เห็นไหม สมัยหลวงตาอยู่กับหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปิชยานมุนี ปรับปรุงโบสถ์เก่า เป็นวิหาร กระดูกของญาติของโยมทำธาตุไว้ รอบๆจนไม่เหลือกระดูกเลยเป็นดินหมดเลยก็มีเหลือนิดๆหน่อยๆนอกนั้นกลายเป็นดินสมดสิ้น เพราะกระดูกมันมาจากธาตุดินมันก็คืนไปสู่ดินตามธรรมชาติ เห็นไหม ผู้รู้ผู้เข้าใจอย่างนี้แล้ว องค์พระบัณฑิตแก้วตรัสว่าคนมีปัญญา ไม่ได้เป็นทุกข์อะไรมากมายนักดังที่กล่าวมา เพราะฉะนั้นพุทธพจน์ตรัสว่าสังขาราปรมาทุกขา สังขารมันเป็นทุกข์จริงๆทุกอย่างยิ่ง ถ้าขาดธรรมชโลมใจ ถ้ามีธรรมชโลมจิตชโลมใจแล้วแม้ใครจะแก่เจ็บป่วยตายก็ ใครจะแก่เจ็บป่วยตายก็ เราจะแก่เจ็บป่วยตายก็ เย็นสงบโดยส่วนเดียวอันนี้คือ สมเด็จพ่อแสดงไว้ว่าสังขารมันเป็นทุกข์อย่างยิ่งแต่เมื่อผู้ ใดใครก็ตามใช้หลักธรรมะมาปฏิบัติ จนเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งและชัดเจนดังที่กล่าวมาโดยย่อ ทั้งสังขารภายนอกสังขารภายในใจก็เลยสงบสงบเย็นเพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาเพิ่มเติมเสริมสติปัญญาเสริมความรู้ทำความเข้าใจในธรรม ในวันนี้ก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลา ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก เราเป็นบุคคลผู้มีบุญได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในตระกูลสัมมาทิฏฐิและก็เลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัยอย่างมั่นคง มีโอกาสบวชในบวรพุทธศาสนา เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเพื่อศึกษาหลักธรรมจะได้นำมาแก้ไขปัญหาชีวิต เพื่อ เชิดชูบูชาคุณของผู้มีอุปการะคุณมีบิดามารดาเป็นต้น แล้วก็มีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา เมื่อเราบำเพ็ญบุญกุศลบารมีธรรมตามสมควรแล้วหลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิน้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลาย สมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้วพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีราชกุลพระสินีนาถ พิราชกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ เนื้อก็เห็นใบหน้าของพ่อ เนื้อก็เห็นใบหน้าของแม่แววตาท่านทั้งสองที่เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลานครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวง ตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนา สาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์ ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วหมู่บ้านของเราตำบลของเราอำเภอของเราจังหวัดของเราประเทศไทยของเรา ตลอดทั่วโลกขอจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ นึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ